สวัสดีครับแม่บัวครับ
จ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่บัวครับ ในงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคุณแม่บัวเองครับ ในแต่ละงวดที่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะครับ ที่ผ่านๆมาเลขของคุณแม่บัวก็เข้ามาตลอดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ เข้ามาไม่รู้กี่งวดแล้วเนาะแม่มันเยอะมาก
จ้า
ครับ ถ้าไม่เข้าตรงๆ ก็คือ แบบว่าตัวเลขก็เข้าอยู่ ในคลิป ที่แม่ให้แนวทางมาตลอดเลยเนาะ
จ้า
อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม คือคุณแม่บัวเนี่ยฝันว่าตัวเองนะโดนก็คือจริง ๆ แล้วโดนรถชน
จ้า
ในโค้งสุดท้ายที่เล่าคลิปเนาะแม่เนาะครับ
จ้า
แล้วคราวนี้ตัวเองสลบไป แล้วก็เห็น คนแก่ ใส่ชุดขาวพาไปทำบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ แล้ว ตัวของคุณแม่ครับก็เลยตีใส่ทะเบียนรถครับท่านผู้ชมที่คุณแม่บัวขับไปก็คือ 4088 เนาะแม่ครับ
จ้า
เลขก็ออก 40 ครับท่านผู้ชม
ออก04
0440 เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเลข ออก เลขบนเลขท้ายของรางวัลที่ 1 ครับสำหรับคุณแม่บัวเองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆอีกคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ น่าติดตามมากๆสำหรับคุณแม่บัวครับ ให้ท่านผู้ชม ลองดูไว้ครับว่าในงวดนี้คุณแม่อาจจะให้โชคกับท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แม่ฝันแล้วเนาะครับ
จ้า
ครับเดี๋ยวให้แม่เล่าความฝันให้ฟังครับว่าฝันว่ายังไงครับ แม่ฝันตั้งแต่มื้อใดครับแม่
ฝันได้2 มื้อ
2 วันที่ผ่านมา
จ้า
โอเคครับก็ ตั้งแต่เลขออกมาแม่ก็ฝันเนาะก็ถือว่าเป็นฝันต่องวดครับ
จ้า
ฝันว่าจังใดแน่ครับแม่
ฝันว่า ป้าอยู่บ้านไผ่นั่นลูกเพิ่นบวช
ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นบวชเพิ่นก็บ่มาบอกบัดนี้เพิ่นแห่นาคมาบัดนี้เพิ่นมาแวะบ้านแม่บัว
ครับ
เพิ่นว่าแม่บัวใส่บาตรนำแน่ แม่บัวก็ว่าอุ้ยมาก็บ่บอกไผสิมีเงินเนาะเงินก็บ่มีพอบาทว่าซั่น ก็บ่เพิ่นได้บ่เป็นหยังมีหยังก็ใส่ได้แม่บัวก็เลยเอาน้ำ มาใส่ให้เพิ่นเพราะว่าให้เพิ่นแห่พอได้กินไปนำทาง บัดนี้เงินที่ในบาตรนั่นมีของทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็เทให้แม่บัวเบิด ว่าเอาป้ามาเทให้เฮ็ดหยัง
อืม
บ่เป็นหยังดอก สิมาเซอร์ไพรส์มาเทให้เพิ่นนะแต่ว่าสิพาไปนำไปแห่นาคเพิ่นว่าสิ
ครับ
ว่าสิไปบวชทางใด ก็บ่ทันฮู้จักสิไปบวชโบสถ์ใดก็บ่ทันฮู้เพิ่นว่า แต่ก็ มาเซอร์ไพรส์เพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปอยู่ เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อนก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปนำเพิ่น เพิ่นก็ไปให้ขี่รถเพิ่นน่ะบ่ขี่ดอกข้อยสิย่างนำเจ้านี่แหละถึงว่าข้อยสิเจ็บขาข้อยก็สิย่าง เลยย่างไปนำเพิ่น บัดนี้ย่างไป ฮอดไกลเติบแหละเพิ่นว่า เมื่อยบ่ว่าบ่เมื่อยดอก ไปได้อยู่ ก็เว้ากันไปเว้ากันมาบัดนี้ลุงอยู่ในรถเพิ่นว่า คันสิโปรยทานมีฉลากก็ มีหลายอย่างเด้อเพิ่นว่า บ่ว่าแต่อันยาฆ่าหญ้าบ่ว่าแต่หยังนี่เพิ่นว่าคันได้ก็มาฮับอยู่นี้ เพิ่นก็เว้าเนาะเทิงรถเนาะ
ครับ
เลยว่าโอ้ไปฮอดโบสถ์ก่อนค่อยโปรยบ่ได้ว่าไผสิไปเก็บบ่ได้แย่งนำเขาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเพิ่นว่ามาขึ้นมารถขี่ติล่ะคันว่าเมื่อยคันว่าเจ็บขาบ่ขึ้นดอกลุงว่าซั่น ย่างไปนำเพิ่นนี่แหละ
ครับ
แห่นาค สิเจ็บปานใดก็สู้ว่าคันว่าเฮ็ดบุญแม่บัวก็เลยตอบเพิ่นเนาะ บัดนี้ฮู้เมื่อมาบัดนี้ มันก็เมื่อยเนาะเดินย่าง ขาก็เจ็บ ก็เลยจักแม่บัวสิตีเลขว่าให้จังใดแม่บัวคิดว่า
ครับ
บวชพระนั่นมันก็ เป็นเลขเก้าอยู่แล้ว
ครับ
แม่บัวเลยตีว่าผู้หญิง3คนอุ้มบาตรก็เป็นเลข3แม่บัวสิตีให้930
อืม 930
บัดนี้ จ้าบัดนี้คนที่เขาบวชก็อายุเพิ่นก็35ปี
ครับ ก็เลยตีว่า 930กับ35
จ้า จ้า
อายุของคนบวชครับ ก็คือว่าในความฝันของคุณแม่บัว ฝันว่าเห็นคนที่รู้จักเนาะแม่เนาะครับรู้จักกันอยู่ที่หมู่บ้านอื่น
จ้า
ครับ
บ้านไพรพัฒนาบ้านหลวงปู่สวงนี่แหละ
ครับ คือเขาแห่ คือลูกชายเขาบวช
บวชเขาไม่มาบอกเขาบอก
ครับ เขาไม่มาบอกแต่เขามาเซอร์ไพรส์เลยก็คือแห่นาคมาที่นี่
มาเซอร์ไพรส์ ใช่ มาจอดหน้าบ้านแม่บัว
ครับบ้านแม่บัวนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
340
บ้านเลขที่340
นี่ป้ายนะ
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม ป้ายบ้านเลขที่340ให้ดูครับเผื่อไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ได้ครับ340ครับ บ้านเลขที่ของคุณแม่บัวเนาะ ครับ แต่เลข40ก็เพิ่งออกไปเนาะแม่ 0440ครับแต่ไม่แน่อาจจะ
จ้า
มาอีกก็ได้
จ้าโอ้
ครับเพราะเขาแห่นาคมาตรงนี้เนาะแม่
ถูกจน จ้ามาจอดหน้าบ้านให้แม่บัวใส่บาตร
ครับแล้วคนแม่ของนาคนี่เพิ่น ถือบาตร
ถือบาตร
แล้วก็ญาติพี่น้องอีก2คนก็ถือบาตร
จ้าเงินไก่เรือนเคียง 3คน
3 คน ครับ
คนอุ้มบาตร
แล้วในบาตรนี่คือมีเงิน
ในบาตรของแม่นาคนั้นที่แม่บัวใส่ให้ก็มีแต่เงินมีทุกอย่างแก้ว
แก้วแหวน
เพชรทองมีเบิด
อ๋อแก้วแหวนเงินทองครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็เทให้แม่บัวเบิด
เพื่อเอาไว้ให้แม่บัวไว้ใส่
เพิ่นเทให้แม่บัวว่าเทหยังกูสิเทไปให้มึงกูมาเซอร์ไพรส์มึงเพิ่นว่า
ครับครับ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็พาแม่ไป
แห่
แห่นาคไปเพื่อที่สิไปบวชเนาะ
นาคไป จ้า
ครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ความฝันของแม่แล้วก็แม่ก็เลยคิดว่า
จ้า
สิตีตัวเลขเอา
จ้ะ
คือตามความเข้าใจของแม่บัวเนาะครับ
จ้ะ
เก้าคือพระ
จ้ะ
ที่เขากำลังสิไปบวชพระ
จ้ะเขาบอกว่าเขาไปบวชพระ
ครับ แต่เขาเป็นนาคอยู่ได้แม่
เป็นนาคอยู่ แต่ว่าท่านได้บวชดอก แต่ว่าเขาจะไปบวชพระ
ครับ แม่ก็เลยตีใส่เลขเก้า
จ้ะ
ครับ แล้วก็ผู้หญิงถือบาตรสามคนตีเป็นเลขสาม
จ้ะ
บาตรกับศูนย์
จ้ะ
คือคุณแม่ตีแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ930ครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมระวัง 630 ไว้ด้วยครับ ถ้าตัดก็จะเป็น 93 90 30เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับสองตัวนี้อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับท่านผู้ชมถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชค เพราะว่าบางครั้งเลขอาจจะไม่มา 3 ตัวตรง อาจจะมาแค่ 2 ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ แล้วก็อายุของคนที่ไปบวชครับท่านผู้ชมก็คือนาคอายุ 35 ปีครับท่านผู้ชมครับ แนวทางความฝันของคุณแม่บัวก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมบ้านเลขที่ด้วยครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ก็คือ 304
340
340
จ้ะ
ครับ ไอ้จำผิดแม่ไอ้304บ้านเลขที่แม่นุชครับที่ว่าเพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ แต่เพิ่นกับตัวเดียวกันแต่สลับตำแหน่งกันเนาะ
สลับกัน
ครับ อันนี้ 340 ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ แต่คุณแม่บัวให้แนวทางมาก็คือเลขสองหางแค่นี้เนาะแม่เนาะครับสำหรับบ้านเลขที่ที่หน้าเขาแห่มาตรงนี้ก็คือเผื่อท่านผู้ชมถามถึง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับ ก็คือ 340 ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะลงบ้านเลขที่ให้ในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งตอนสรุปท้ายๆคลิป
จ้ะ
ครับแนวทางความฝันของคุณแม่บัวก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ แล้วก็ขอบคุณแม่บัวมากๆที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะแม่ในงวดนี้เดี๋ยวผมมาหาคุณแม่อีกเทื่อนึง
จ้ะ
ครับใกล้ๆมือเลขออกเนาะแม่
จ้ะ
ครับ แม่มีหยังสิเว้ากับ FC บ่ครับเพิ่มเติม
ก็แม่ก็ขออวยพรให้ FC นั้นมีแต่โชคแต่ลาภเด้อ
ครับ
คิดสิ่งใดก็ให้ได้ต้องตั้งสมใจปรารถนาสุขุสุคน
ครับ
ไม่ให้เจ็บไม่ให้จนให้แต่รวยสุคนนั่นล่ะ
ครับ สาธุครับแม่ครับบ่แม่นแม่บัวสิได้โชคได้ลาภอีกบ่ครับในงวดนี้ เพราะว่าเพิ่นเอา
จ้ะ
เงินเอาทองแก้วแหวนเงินทองมาเทให้เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าหิ่งห้อยเนี่ยก็เขามาเกาะตลอด
เออแม่
บินมาแบบมาเกาะแม่บัว
ครับ แต่อย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาแม่บัวก็เกิดอุบัติเหตุเนาะ
จ้ะ
แล้วก็อาจสิหมดทุกข์หมดโศกแล้วเนาะแม่ตาม
อุบัติเหตุเขาก็ให้โชคมานำทะเบียนรถ
โบราณเพิ่นว่า ครับ
แม่บัวก็ได้อยู่ 30 บาท
ครับ
บ่มีเงินคันมีเงินจะทุ่มหลายอยู่
ครับครับเอาละแม่ซื้อพ่อหอมปากหอมคอถ้าเราซื้อหลายมันสิบ่ถูกเด้นี่
แม่น ว่าอู้ถูกเบิดหมู่บ้านนี่ในบ้านนี่ถูกกันจน
ซื้อกับแม่ซื้อไอ้
ซื้อทะเบียนรถ
โอ้ครับครับ แปลว่าเพิ่นเริ่มติดตามแม่คือกันเนาะ
เขาถือกันจน
ครับครับเบิดบ้านเลยบ่แม่
แม่นจนแม่เลขคนเราเอ้ยบ่เคยมีปานแซ่ถึกซ้ำนี่อัน นี่มา40เพิ่นมาเอาแต่ทางได้
ครับ
ก็ว่าทะเบียนรถแม่บัวนี่แหละทะเบียนรถป่าโอ้ยป้าก็บ่บอกแน่เพิ่นว่า
ครับ
อันแม่เลขนะ
อืมโอเคครับแม่ส่ำนี้เนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า